Clear Presents
ขายบัตรกันแล้ว Fat Musical 300 600 900 ไม่แพงนะเธอ 1,200 1,500 หน้าเวที เสียมีตัวใหญ่เบอเรอ เห็นนักแสดงชัด ทุกทุกราคา ขายบัตรกันแล้ว Thaiticket Major รีบซื้อกันได้แล้วนะ ตัวเธอ ไปดูโย่งอาร์มแชร์ เมื่อยโบทเจ็บบูเสลอ และมีพี่คมสัน เพื่อนซีวีเจจา ขายบัตรกันแล้ว Fat Musical
รัก 5-6 เส้า Fat The Musical
ละครโรแมนติกครื้นเครงเพลงเพราะมาก กำกับโดยเอส คมกฤษตรีวิมล 31 สิงหา 1 2 และ 7 8 9 กันยา รอบทุ่มครึ่ง เสาร์อาทิตย์เพิ่มรอบบ่าย 2 ที่โรงละคร เอ็ม เธียเตอร์ บัตร 300 600 900 1,200 และ 1,500 ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา
สนับสนุนโดย Clear สะอาดเย็นสดชื่น จุดจบของรังแค
ร่วมด้วยกิฟฟารีนอะบาโลนคอลลาเจนของเขาดีต้องลอง